กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Take a Break Podcast กับผมตั้ม Take a Break นะครับ พื้นที่สบายๆ ที่เราจะมานั่งคุยกัน ดื่มนมอุ่นๆ ไปพลางๆ แล้วก็เบรกความวุ่นวายในชีวิตในวันนี้กันนะครับ จัดระบบชีวิตใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ทุกท่านครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามผมก่อนที่จะมาเริ่มเรื่องราวในวันนี้กันนะครับ ก่อนนอนคืนนี้คุณตั้งนาฬิกาปลุกแล้วหรือยังครับ ตั้งใจเอาไว้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ที่ productive สุดๆไปเลย ตื่นเช้ามาจะออกไปวิ่ง อ่านหนังสือดูสักบท แล้วค่อยเริ่มที่จะทำงาน แต่ผมขอทำนายไว้เลยครับว่า พอตัดภาพมาอีกทีเนี่ย คุณจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกไปสักสามรอบ แล้วก็ลืมตามาอีกทีก็เกือบจะสายแล้ว รีบอาบน้ำแต่งตัว รีบไปทำงานให้ทัน ข้าวหรือว่ากาแฟสักแก้วเนี่ย ค่อยไปเอาทีหลังก็ได้ เปิดคอมขึ้นมา โอ้โห วันนี้มีอีเมลเด้งเข้ามารัวๆเลย ไลน์กลุ่มก็จะดังไม่หยุด ไหนจะ notification จากโซเชียลมีเดียอื่นๆอีก คุณตั้งใจว่าจะเคลียร์งาน A ที่เป็นงานที่สำคัญที่สุดก่อน แต่ก็ดันเหลือไปเห็นอีเมลที่มันด่วนมากจากแผนกข้างๆ งั้นเดี๋ยวแวะไปตอบก่อนละกัน พอตอบเสร็จเนี่ย ไลน์กลุ่มก็ยังเด้งเรื่องด่วนขึ้นมาอีกเรื่องนึง พอเผลอแป๊บเดียวคุณก็ไปถ่ายฟีดในโซเชียลมีเดียไปแล้วอีกประมาณ สิบห้า นาที พอรู้ตัวอีกที พักเที่ยงแล้วครับ ไปหาข้าวกินดีกว่า สรุปเป็นยังไง งาน A ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับเนี่ย พอตกบ่ายมา สมองเริ่มล้าครับ กินข้าวเนี่ย หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน ตื้อไปหมดเลย พยายามจะ multitasking ในการตอบแชทไป ทำสไลด์ไป ฟัง YouTube ไปด้วยเพลินๆ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่เสร็จสมบูรณ์เลยสักอย่าง จนกระทั่งตะวันตกดิน ได้เวลากลับบ้าน วันนี้ยุ่งจังเลย แต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ เคยเป็นแบบนี้กันไหมครับ เหตุการณ์คล้ายๆกับวันที่ผ่านมาไหมครับ ถ้าใช่หรือว่าใกล้เคียงแล้วล่ะก็ วันนี้มาลองไขความลับของเวลากันดีกว่าครับว่าทำไม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราเนี่ยมันไม่เคยพอ เราจะโกงเวลาเพิ่มมาได้ยังไง เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปหาสูตรในการโกงเวลากันเนี่ย เรามาลองสืบหาตัวร้ายของเรื่องนี้กันดูดีกว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะโทษไปว่า เป็นเพราะว่าเวลามันมีน้อยไป แต่ผมอยากให้ลองมองดูในมุมใหม่ครับว่า จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเวลา อาจจะไม่ใช่เจ้าเวลาเลยด้วยซ้ำครับ แต่เป็นวิธีการที่เราใช้มองเวลา แล้วก็เป็นวิธีที่เราจัดการกับเวลา การใช้พลังงานของตัวเองมากกว่าครับ ต่อไปนี้จะเป็นผู้ร้ายตัวท็อปที่ผม list มาให้ทุกคนครับว่าเจ้าผู้ร้ายเหล่านี้แหละคือคนที่คอยขโมยเวลาแล้วก็พลังงานของเราไปอย่างเงียบๆมาลอง checklist ตามกันดูครับ สำหรับผู้ร้ายตัวแรกครับเป็นปีศาจแห่งความเดี๋ยว รู้จักมันดีไหมครับ เสียงในหัวที่จะคอยกระซิบเราอะ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ขอไถฟีดอีกสักห้านาทีดิ งานยากจังเลย ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้มีแรง ขอดูซีรีส์ตอนเดียวนะเดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อ ห้านาทีที่ผ่านไปเนี่ย มีอยู่จริงไหมครับ แป๊บเดียวก็จะกลายเป็นห้าสิบนาทีไปโดยไม่รู้ตัว พอเรารู้ตัวอีกทีอ่ะก็เริ่มรู้สึกผิด แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วพอรู้สึกแย่เนี่ย ก็ไม่มีแรงที่จะทำอะไรต่อแล้ว และสุดท้ายมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆครับ ปีศาจตัวนี้จะค่อยๆกัดกินเวลาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ยังกินพลังใจของเราด้วย ปีศาจตัวที่สองครับ The Multitasking Trap กับดัก Multitask เรามักจะถูกปลูกฝังมาว่าการที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้เนี่ยเป็นคนที่เก่ง มีประสิทธิภาพและก็ประสบความสำเร็จ แต่ผมจะบอกนะครับว่านี่คือความเชื่อที่ผิดมหันต์ครับ สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ได้ทำสองสิ่งที่ต้องใช้สมาธิในเวลาพร้อมๆกัน มันทำได้แค่สลับไปมาอย่างเร็วๆให้ลองนึกภาพตามเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยกำลังสับรางรถไฟไปทางซ้ายทีไปทางขวาทีสลับไปมาเร็วๆเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันจะใช้พลังงานอย่างมหาศาลไปกับการสลับ มันไม่ใช่การที่เราก้าววิ่งไปข้างหน้า ผลลัพธ์ก็คือรถไฟจะไปไม่ถึงไหนเลยแต่ว่าคนสับรางเนี่ยจะเหนื่อยมากสายตัวแทบขาด นั่นแหละครับก็คือสมองของคุณตอนที่คุณกำลังพยายามจะตอบอีเมลไปพร้อมๆกับการที่ทำ Presentation คุณดูเหมือนว่ากำลังยุ่ง แต่ก็แค่ดูเหมือนครับ เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเลยด้วยซ้ำ ผู้ร้ายตัวที่สามครับ ความกลัวที่จะเริ่มต้น เมื่อคุณจะต้องเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์ หรือเริ่มทำอะไรสักอย่างคุณจะมีความรู้สึกเคว้งคว้าง จับต้นชนปลายอะไรไม่ถูก ความรู้สึกในการว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยแหละครับที่ มันจะทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพอไฟมันลนก้นถึงเดดไลน์แล้วเนี่ย เราก็จะทำมันออกมาได้โดยที่มันไม่ดีเท่าที่ควร จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่าง อาจจะเป็นความกลัวว่าทำแล้วมันจะไม่สมบูรณ์แบบ กลัวเป็นเพราะว่า งานมันเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดี หรือคุณอาจจะกลัว ในความล้มเหลว และผู้ร้ายตัวสุดท้ายครับ ในความคิดของผมนะว่า ผู้ร้ายตัวสุดท้ายเนี่ย ก็คือนักวางแผนที่ไม่เคยลงมือทำครับ คนกลุ่มนี้คือคนที่จะใช้เวลาอย่างเยอะมากๆ ไปกับการวางแผนทุกอย่าง ซื้อ planner สวยๆ โหลดแอป To Do List มาก่อน เป็น สิบ แอป จัดระเบียบสีสันให้สวยงาม ตั้งนู่นตั้งนี่ให้เรียบร้อย เพราะคิดว่านี่แหละ ทำลงไปแล้วมันจะต้องสมบูรณ์แบบมากที่สุด แต่พอถึงเวลาที่ต้องลงมือทำจริงๆ กลับไม่ได้ทำตามแผนนั้นเลย แล้วการวางแผนไปเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่การวางแผนนี้เนี่ยมันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะ เป็นการหลอกตัวเอง ทั้งที่จริงมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักอย่างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังมาถึงตรงนี้เจอผู้ร้ายตัวจริงกันหรือยังครับ ถ้าคุณเจอยินดีด้วยครับ เพราะว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวคุณนี่แหละคือผู้ร้ายตัวจริง การรู้ตัวเนี่ยนะครับเป็นก้าวแรกแล้วก็ก้าวที่สำคัญที่สุดเลยในการเปลี่ยนแปลง ต่อจากนี้เรามาล่าหาไอเทมกันดีกว่าครับ อาวุธลับที่เราจะใช้ต่อสู้กับผู้ร้ายที่เป็นตัวของเราเอง อาวุธที่ผมเลือกมาให้คุณเนี่ยไปจัดการกับผู้ร้ายคนนั้นครับ ลองเลือกไปใช้ดูนะครับ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นครับ อาวุธชิ้นแรกครับ เขาเรียกว่า The Pomodoro Technique เป็นนาฬิกาจับเวลา วันนี้ผมมีอาวุธมาให้คุณเลือกไปจัดการผู้ร้ายคนนั้นกันนะครับ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นครับ ลองเลือกไปใช้ดู ชิ้นแรกครับ The Pomodoro Technique เป็นเทคนิคการจับเวลาครับ เหมาะกับคนที่หลุดโฟกัสง่ายๆ คนที่ชอบทำอะไรผัดวันประกันพรุ่ง คนที่รู้สึกว่างานที่จะทำเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่จนเกินไป หลักการของ Pomodoro เป็นแบบนี้ครับ ก็คือทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที จบ หนึ่ง รอบเนี่ย เราจะเรียกมันว่า หนึ่ง Pomodoro พอเราทำมันจนครบ สี่ รอบ หรือรวมๆแล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ให้เราเนี่ยพักยาวๆไปเลยครับ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ช่วงที่เราพักเนี่ย เราอาจจะพักแบบพักจริงจังเลยก็ได้นะ หรือว่าจะไปดูซีรีส์ไปทำอะไรก็ได้ หรือจะเอาเวลาไปฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง หรืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการพัก แต่อาจจะไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นนะครับ ไปลองเรียนอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย นี่คือคอร์สที่เราซื้อทิ้งเอาไว้นะ สมควรที่จะมาฟังตอนยามว่างนี้แล้วหรือยัง นั่นก็อาจจะเป็นการพักอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ที่เราไม่ต้องทำอะไรที่มันดูเป็นงานนะนะ ทีนี้เทคนิคเนี้ยมัน work ตรงไหนรู้ไหมครับ มันเป็นเทคนิคที่เราใช้หลอกสมองครับ เพราะว่าแทนที่เราจะบอกสมองของเราว่า เราจะนั่งทำงานชิ้นนี้สักสามชั่วโมง โห เยอะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกตัวเองว่าเราจะทำงานสามชั่วโมงเนี่ย ตัวเรามันจะ anti มากๆเลย เพราะมันดูยาวนานมากๆ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นแบบ เฮ้ยเพื่อน ขอสมาธิแค่ ยี่สิบห้า นาทีพอ แค่ ยี่สิบห้า นาทีเอง นิดเดียว มันจะดูง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ การที่เรามีเวลาพักรออยู่เนี่ย มันเป็นเหมือน mission ให้สมองเราอะมีแรงฮึด และ ห้า นาทีที่ได้พักเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยนะครับ มีข้อแม้นะครับว่าเป็น ห้า นาทีที่ห้ามหยิบมือถือมาไถเด็ดขาดเลย ให้ลุกไปยืดเส้นยืดสาย ไปดื่มน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ ไปรีแลกซ์ตัวเอง ไปมองนอกหน้าต่าง ไปเล่นกับแมวนะครับ ให้สมองมันได้พักจริงๆนะ อืม วิธีการครับ เราอาจจะลองโหลดแอปมาใช้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลายๆแอปเลยครับ ที่เอาตัว Pomodoro เนี่ยมาใช้งานครับ หรือว่าเราจะใช้แค่นาฬิกาในการจับเวลาในมือถือก็ได้เลยครับ ตั้งไปเลย ยี่สิบห้า นาที จับเวลาเริ่ม Pomodoro ครับ ส่วนอาวุธชิ้นที่สองครับ เขาเรียกว่า The Eisenhower Matrix The Eisenhower Matrix คืออะไรเหรอครับ มันเหมาะกับคนที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด คนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนดี คนที่ชอบทำงานที่มันด่วนแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญ เอาอย่างนี้ครับ ลองนึกภาพความวุ่นวายยุ่งเหยิงในห้องฉุกเฉินนะครับ ในห้องฉุกเฉินเนี่ย เขาจะมีหลักการที่เขาเรียกว่า Triage ครับ Triage เนี่ยมันเป็นการคัดแยกผู้ป่วยโดยที่เรียงลำดับตามอาการของคนไข้ก่อนครับ ไม่ใช่ว่าคุณเดินเข้าไปเป็นคนแรก คุณจะได้เข้าไปรักษาเลย อันนี้ไม่ใช่นะ แต่การ Triage เนี่ยจะเป็นการคัดอาการครับว่าคุณมีอาการหนักแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อาการหนักมากที่สุด อย่างหมดสติไปเลย หัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจเนี่ย คุณจะได้รับการรักษาเป็นอันดับแรก การ Triage เนี่ยเป็นการคัดแยกลำดับความสำคัญของคนที่เราจะทำการรักษานั่นเองครับ ทีนี้เขาก็เลยเอาหลักการนี้ครับ มาใช้กับ Eisenhower Matrix ครับ เป็นการแบ่งงานของเราครับ ให้เราลองวาดตารางขึ้นมาเป็นสี่ช่อง แล้วก็แบ่งงานของเราเนี่ยลงไปตามช่องต่างๆทั้งสี่นี้ ช่องแรกครับ เป็นช่องที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วน เช่น ปัญหาเร่งด่วนต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆที่อาจจะมี deadline ในวันนี้ ที่มันจำเป็นจะต้องทำเลยในทันที จำเป็นจะต้องส่งงานเลยในทันที ส่วนช่องที่สองครับ เป็นช่องที่สำคัญแต่ว่าไม่ได้เร่งด่วน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการวางแผน การเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆ การออกกำลังกาย การพัฒนาตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนครับว่าเราจะลงมือทำเมื่อไหร่ ทำอะไรบ้าง ซึ่งคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขามักจะใช้ช่องนี้เยอะที่สุด ช่องที่สามครับ เป็นช่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เช่น อีเมลในบางฉบับ โทรศัพท์บางสาย งานประชุมที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง กลุ่มนี้ถ้าเป็นไปได้ เราอาจจะมอบหมายให้คนอื่นทำแทนก็ได้ หรือว่าทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ส่วนช่องที่สี่ครับ ช่องสุดท้ายเนี่ย เป็นช่องที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่มันรบกวนสมาธิทั้งหลาย เช่น การเล่นโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย การตั้งเป้าในการดูซีรีส์มาราธอนสักเรื่องนึง หรือการดูการ์ตูนที่คุณชื่นชอบ กลุ่มนี้เนี่ยเอาไปใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัดมันทิ้งไปเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มวันพรุ่งนี้กันเนี่ย ลองลิสต์งานทั้งหมดออกมา แล้วก็โยนมันลงไปในสี่ช่องนี้ดูครับ คุณจะเห็นภาพได้ชัดเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาของคุณมันหายไปกับอะไร อาวุธชิ้นที่สามครับ Time Blocking เป็นการสร้างตารางนัดหมายให้กับตัวเองครับ สำหรับคนที่อยากจะทำงานแบบ Deep Work เลย ตั้งใจว่าจะทำงานวันนี้เวลานี้อย่างละเอียดเลยครับ มันเป็นการเปลี่ยน To Do List ของคุณเนี่ยแหละ ให้กลายมาเป็นปฏิทินครับ แทนที่เราจะมีแค่ list เอาไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ คุณจะจองเวลานั้นเวลานี้เนี่ย ก็ให้คุณเขียนมันเป็นปฏิทินไปเลยครับ คุณอาจจะไปดึงเอาตัว The Eisenhower Matrix อะที่ทำการจัดลำดับเอาไว้แล้วว่า อันนี้สำคัญมากสำคัญน้อยของคุณนะครับ ลงมาเป็นตารางเวลาอย่างชัดเจนเลย ตัวอย่างเช่น เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง เคลียร์อีเมล เก้าโมงครึ่งไปจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทำโปรเจกต์ X ปิด notification ทุกอย่างให้หมด แล้วพอ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงเนี่ย ประสานงานกับทีมงาน หรือว่าตามงานจากคนในทีม อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ มันเป็นสิ่งที่ work มากเลยครับ เพราะว่าถ้าสมมติคุณมีนัดกับ ซี อี โอ หรือว่าลูกค้าคนสำคัญของคุณตอน สิบโมงครับ คุณจะกล้าเบี้ยวนัดเขาไหม ใช่ไหมครับ แล้วทำไมการที่เราทำนัดกับเป้าหมายของตัวเราเองเนี่ย เราจะเบี้ยวมันได้ล่ะครับ เทคนิค time blocking เนี่ย มันคือการที่ให้เกียรติงานของตัวเราเองครับ เหมือนกับว่าเรามีนัดกับคนสำคัญ พอที่เราถึงเวลาบล็อกนั้นๆแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณต้องทำอะไร และคุณก็จะได้ตัดสิ่งรบกวนอื่นๆออกไป อย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากตัว blocking ที่คุณบล็อกเอาไว้แล้วครับ ต่อไปครับเป็นอาวุธชิ้นที่สี่ The Two Minute Rule เหมาะกับคนที่ชอบมีงานอะไรเล็กๆน้อยๆค้างคาอยู่เต็มไปหมด กฎนี้ครับมาจากเดวิด อัลเลนผู้เขียนหนังสือ Getting Things Done The Art of Stress-Free Productivity หลักการมันง่ายมากเลยครับ คือถ้าเกิดว่ามีอะไรที่คุณสามารถทำให้เสร็จได้เลยภายในสองนาที ให้ทำมันเลยครับ อย่าเลื่อน พร้อมลุกหรือยัง ตอบอีเมลสั้นๆ จ่ายบิลออนไลน์ เอาขยะไปทิ้ง เก็บโต๊ะหน่อยไหม พวกนี้ครับ มันดูเหมือน เออ ดูเหมือนจะง่ายเนาะ แล้วทำไมเรายังไม่ทำล่ะครับ ทำเสร็จได้ในสองนาทีเลยอะ แล้วถ้าเกิดคุณปล่อยมันทิ้งไว้ครับ มันจะกองรวมกันรวมกัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่า ทำไมมันดูเยอะจังเลยล่ะ ทั้งที่จริงเนี่ยมันใช้เวลาทำไปแค่นิดเดียวเองครับ การที่เราเคลียร์มันออกไปทันทีจะทำให้สมองคุณโล่งขึ้นเยอะมากเลย อาวุธสุดท้ายผมคิดว่าหลายๆคนอาจเคยได้ยินนะครับ อาวุธชิ้นนี้คือ Eat that frog กินกบตัวนั้นซะ หลายๆคนอาจจะเคยได้เห็นหรือเคยได้ยินจากหนังสือของ Brian Tracy ครับ ชื่อ Eat That Frog อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบเลื่อนงานยากๆไปทำเอาไว้ท้ายที่สุด เคยมีคำกล่าวหนึ่งของมาร์คทเวนครับ เขากล่าวไว้ว่า ถ้าสิ่งแรกที่คุณทำในตอนเช้า คือการกินกบเป็นๆหนึ่งตัว วันนั้นทั้งวันของคุณมันจะยอดเยี่ยม เพราะคุณรู้ว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะได้เจอในวันนั้นแล้ว กบในที่นี้ก็คืองานที่มันใหญ่ที่สุด ยากที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดของคุณนั่นเองครับ เอามันมาไว้อันดับแรกสุด แล้วลงมือทำมันซะ แล้วพอคุณทำมันสำเร็จเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าโล่งไปเยอะเลย ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่พลังใจแล้วก็พลังสมองของคุณจะเต็มเปี่ยมมากที่สุดครับ การที่คุณมีชัยชนะเหนือเป้าหมายที่มันยากที่สุดของวันนั้นๆได้แล้วอะ สุดท้ายคุณจะมีพลังงานเหลือ เอาไปทำอย่างอื่นได้ต่อครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับอาวุธทั้งห้าชิ้นที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้กัน ไม่จำเป็นจะต้องจำให้ได้ทั้งหมดหรือว่านำไปใช้ทั้งหมดนะครับ แค่เลือกสิ่งที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุดก็พอแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้คุณมีอาวุธครบมือแล้ว เลือกมันมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ว่าอาวุธที่มีเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยิบมันขึ้นมาใช้ มันก็จะเป็นแค่ของไร้ประโยชน์แค่นั้นเองครับ ผมรู้นะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่มันน่ากลัว หลายคนที่ฟังมาจนจบแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกว่า โอ้โห ต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อย่านะครับ หยุดความคิดของคุณเอาไว้ซะ เดี๋ยวคุณจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยสักทีนะ ผมไม่ได้ขอให้คุณทำมันทั้งหมดในวันเดียวครับ เรามา challenge ง่ายๆกันดีกว่าครับว่า เอามันเป็น the one day challenge ไหม เอ้ย โทษที เอาเป็น day one challenge ไหมครับ เลือกอาวุธมาแค่หนึ่งอย่างก็พอ เอาที่คุณชอบที่สุดเมื่อกี้นี้เนี่ย ในบรรดา ห้าชิ้นเนี่ย เลือกมาแค่อย่างเดียวครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้กับตารางชีวิตในวันพรุ่งนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ แล้ววันพรุ่งนี้จะตื่นมากี่โมง จะตื่นมาทำอะไรบ้าง จะใช้เทคนิคไหน ถ้าคุณเป็นสายที่หลุดโฟกัสอะไรง่ายๆ อาจจะลองใช้ Pomodoro สักสองรอบกับงานชิ้นแรกของวันดู ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันดูยุ่งเหยิงวุ่นวายจัดลำดับความสำคัญอะไรไม่ได้เลย ลองเอา Eisenhower Matrix มาจัดตารางให้ตัวเองดูครับ หรือว่าถ้าเป็นคนที่มีงานเล็กๆน้อยๆค้างอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ลองใช้ two minute rule หรือว่ากฎสองนาที กับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตดูครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันสมบูรณ์แบบครับ แค่เราได้ลงมือได้ลองทำมันก็เพียงพอแล้ว แล้วก็สังเกตความรู้สึกของตัวเองครับว่าชีวิตมันเริ่มดีขึ้นไหม สังเกตเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง กุญแจสำคัญของการที่เราจัดการเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันเป็นความสม่ำเสมอ มันต้องเริ่มจากก้าวเล็กๆ แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมันครบปีเนี่ย คุณก็จะเก่งขึ้นมากเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการเวลา มันก็คือการที่คุณจัดการกับตัวเอง มันคือการเลือกว่าตัวเราจะเอาเวลาที่มันเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด ที่มันไม่สามารถเรียกคืนหรือย้อนมันกลับไปได้เนี่ย ไปลงทุนกับอะไร มันคือการที่เราเคารพกับเป้าหมายของตัวเอง เคารพตัวเอง เป็นการสร้างพื้นที่ให้ชีวิตของเราเนี่ยได้หายใจโล่งขึ้น ไม่ใช่แค่การก้าววิ่งไปข้างหน้าอย่างหอบเหนื่อย ผมหวังว่า Podcast นี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเพื่อนที่มาสะกิดคุณให้จุดประกายคุณได้ลองเบรกชีวิตความวุ่นวาย แล้วก็ลองเดินช้าๆตามเวลาดูบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ลองคอมเมนต์ดูครับว่าอยากได้เรื่องอะไร เผื่อครั้งหน้าผมจะได้มาพูดถึง แล้วก็แนะนำติชมกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ